โอ้ยังอยู่ครับอยู่ แกงส้ม ได้มาตัวนึงครับปลาช่อนครับ ก็มาเห็นตอนที่ลงกระทะแล้วนะครับนี่ครับ อันนี้ผักขะแยงครับนี่แกงส้มปลาช่อนใส่นี้ผักกระเฉดครับ ไหนอีก อันนี้มะละกอหัวไชเท้าผักบุ้งครับนี่ อันนี้ก็ใส่ กระชายกระเทียม ใส่กะปิไปหน่อยครับ อืม ปลากระป๋องครับหนึ่งกระป๋อง ใส่ไปทั้งน้ำเลยครับ ขออีกเป๊กครับ หมดขวดพอดีครับเนี่ย ตั้งเตาครับ น้ำมะขามเปียกครับ ใส่น้ำร้อนไว้ก่อน เก็บแล้วครับ นี่เอานี่ครับ เดี๋ยวไปแกงกันเลยป้า สากลงไปก่อนเลย ล้างครกครับ สูตรบ้าน <laughs> นี่ครับสีสัน ครก น้ำปลา ซอสฝาเขียว ผมกินผงชูรสเยอะครับใส่เยอะ น้ำตาล น้ำปลาร้า ไม่ต้องตวงครับ ใส่ไปอย่างนี้เลย อืม ดูครับ มะละกอกับเอ่อ เรียกอะไรวะ เดี๋ยวใส่ปลาทีหลังเลย ใส่ปลาไปเลยครับ ปลาช่อน ครับ ผักขะแยง หอมผักขะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดจะ นี่แหละครับ ไฮไลท์ของ โอ้แกงส้มปลาช่อนครับ หงอันนี้รอดเชียงชุนเลยครับ เชียงชุน อ่ากินข้าวกันครับ
หนีออกจากบ้าน
แกงส้มปลาช่อน อืม